สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC พี่น้อง ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ทักทายกับ FC เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ทุกวันนะครับ ก็บรรยากาศพี่น้องนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตก ก็บริเวณที่ อยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณที่ทำดินปลูกของผมนี่แหละโรงดินปลูกนะครับ คือ ผมจะมาตอบคอมเมนต์ FC พี่น้องนะครับ คือ ที่ผมทำคลิปไปนะครับ เกี่ยวกับ คือพอแล้วกับโลกทุนนิยมนี่นะครับ วิ่งหยุดวิ่งตามกระแสนะครับ FC ก็บอกว่าความคิดองุ่นเปรี้ยวนะครับ คนเราต้องดิ้นรนเพื่อให้ตอนแก่สบายนะครับ คือมันอย่างนี้ครับที่ผมทำคลิปไปนะครับ จะบอกว่าการที่ให้ ไม่ให้เราตามโลกทุนนิยมนี่นะครับ คือให้เรารู้จักพอพี่น้อง ไม่ใช่ว่าให้เราหยุดทำงานนะครับ ทุกคนมันก็ต้องทำงานเหมือนเดิมเพื่อความอยู่รอดนะครับเพราะทุกวันนี้ก็มีค่าใช้จ่าย ผมไม่ได้ปฏิเสธให้ทุกคน ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนปฏิเสธเงินนะครับ แต่ผมบอกว่าให้เรารู้จักพอดีกับตัวเองนะครับ ในคลิปนะครับ ให้เรารู้จักว่าชีวิตเราควรอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ใช่วิ่งตามกระแสเขา นะครับ ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปนะ จริงๆนะผมว่านะถ้าคนฉลาดนะ ถ้าคนฉลาดเขาฟังไปนำนะเขาก็จะคิดได้ คือถ้าคิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง เพราะว่าสิ่งที่เราเสนอแนวคิดไป มันก็แล้วแต่คนจะชอบเราไม่ชอบเรา คือผมไม่สนใจอะไรมากมายนะครับ คือทุกอย่างพี่น้อง มันจะมีด้านบวกและด้านลบนะครับ คือมันจะมีเหรียญจะมีสองด้านอยู่เสมอนะครับ ก็เลยจะตอบว่าสิ่งที่เสนอแนวคิดไปนะครับ ให้เรารู้จักพอดีกับตัวเองนะครับ บ่แม่นว่า สิบ่เฮ็ดหยังซะเลยก็บ่แม่นพี่น้อง แล้วผมถามที่ว่าไอ้คุณที่ชีวิตคุณดิ้นรนอยู่เนี่ย คุณบอกว่าจะสบายตอนแก่เนี่ย คุณตั้งเป้าหมายชีวิตของคุณไว้ตอนไหนนะครับ คุณตั้งเป้าหมายชีวิตของคุณไว้ตอนไหน คุณจะเกษียณ คุณจะสบายตอน60คุณจะนั่งกินนอนกินเหรอครับ คุณมาคิดดูครับว่าโลกความเป็นจริงน่ะ ตอน60น่ะ คุณก็ยังต้องหาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหมือนเดิม คุณไม่สบายอย่างนั้นนะครับไอ้สิ่งที่ผมบอกก็คือว่าให้เราสร้างความมั่นคงนะครับ เกี่ยวกับอาหารนะครับ เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ การสร้างความมั่นคงโดยการวิ่งตามกระแส หาเงินงกๆทุกวันนะครับ หรือว่าทำบ้านให้มันหรูหรานี่ หรือทำบ้านให้มันดูดีนี่ มีรถมีอะไรใช้นี่ ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ แม่นบ้านเจ้าสิเบิด เจ้าก็ต้องเสียค่าซ่อมแซมหลังคารั่ว ค่าน้ำค่าไฟเจ้าก็ต้องจ่ายนะครับ รถคือกันแม่นเจ้าสิเบิดงวด เจ้าก็ต้องเติมน้ำมันขี่ เปลี่ยนยงเปลี่ยนยาง แต่ถ้าคุณสร้างแหล่งอาหารสร้างความมั่นคง โดยการที่คุณสร้างมันมาจากดินเนี่ย เอาอะไรมาปลูกก็ได้ มันงอกเงยขึ้นมานี่ คุณก็เก็บขายได้ คุณก็เก็บกินได้นะครับ มันก็เป็นการประหยัด แล้วก็คุณก็สามารถหารายได้จากตรงนั้นได้ด้วยนะครับ คือบางทีนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง บางทีคนโง่นี่มันก็โง่อยู่วันยังค่ำเลยครับ มันจะวิ่งตามกระแสทุกจนหมดลมหายใจเลยหรือไง ก็ไม่รู้นะครับ บางทีนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คือจะบอกว่าทำงานตอนนี้ไปสบายตอนแก่มันไม่มีทางหรอกครับ คุณดูสิครับ คนแก่แถวบ้านคุณน่ะ ยังต้องกินไหม แล้วคุณจะสร้างความมั่นคงในชีวิตทุกวันทุกวันได้ยังไง ถ้าคุณไม่สร้างแหล่งอาหารขึ้นมา แม่นบ่ เจ้าสิมีปัญญาหาเงินจนฮอดมื้อเจ้าตายได้บ่ มันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ แต่ว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ แนวอยากแนวกินไว้ ไอ้พวกหมู่นี้เนี่ย มันก็สิออกลูกออกผลได้ เจ้าก็เก็บกิน หรือว่าเจ้าเก็บขาย พอได้ค่าน้ำค่าไฟ พอได้ค่านั่นค่านี่ก็ยังดี เพราะตอนที่คุณแก่มาคุณไม่มีแรงทำงานหรอกครับ คุณจะไปหวังเงินประกันสังคมเหรอครับ ไม่มีทางนะครับ แล้วก็ถ้าคุณไม่ใช่ข้าราชการนะ คุณก็ไม่มีหรอกครับเงินบำนาญนะ มันต้องคิดจั่งซั้นพี่น้อง ถึงมาเป็นข้าราชการเขาเจ้าก็เฮ็ดคือกัน เฮ็ดคือกันนะครับ ปลูกต้นมงต้นไม้ ปลูกหมากไม้หมากหยังไว้ ถ้าอยากถ้ากินเหลือกินก็ขายไปเล็กๆน้อยๆ มื้อละ 10 บาท 20 บาทนี่ มันออกลูกมานี่เก็บขายได้นี่ มูลค่ามันมหาศาลนะครับ มูลค่ามันน่ะ ปลูกไว้น่ะ เราเก็บขายได้น่ะ เงินที่เกิดจากดินเนี่ย คุณคิดดูนะครับ ผมไม่อยากจะว่าอะไรแรงๆหรอกครับเนาะ นี่ก็แรงไปแล้ว <laughs> อ้าว พี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับความคิด สำหรับไอ้ความทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็การติดตามของ FC นะครับ